สวัสดีสายฝอทุกคน คุณคุยกับฝรั่งนะคะ หรือไปเดทกันครั้งแรกแล้วครั้งที่สองแล้ว หรือยังไงก็ได้นะคะ ยังไม่ได้พาไปเจอพ่อแม่ไม่ได้พาไปเจอครอบครัว ไม่ได้พาไปเจอผู้ใหญ่แต่อย่างใด บางคนมีคำถามขึ้นมาว่าตอนไหนล่ะ เป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่จะพาผู้ชายของเราเนี่ยไปเจอพ่อแม่เราไปเจอครอบครัวเรานะคะคำตอบของป้าโอ๊ตนะอันนี้ของป้าโอ๊ตคนเดียวเลยนะของคนอื่นที่ไม่ตรงกันก็ตามที่คุณคิดเลยนะคะใครที่คิดเหมือนป้าโอ๊ตเราก็คิดเหมือนกันนะคะไปตอนไหนก็ได้นะคะตอนที่คุณสะดวกแล้วคุณพิจารณาแล้วว่าฉันอยากพาไปณตอนนั้นนะคะแล้วคุณก็ต้องคุยกับทางบ้านคุณด้วยนะเล่าเรื่องของโบ๊ทให้ฟังดีกว่าตอนที่โบ๊ทคุยกับผู้ชายเนี่ยนะมีทั้งคนที่ไม่อยากไปและอยากไปนะคะผู้ชายเป็นคนเอ่ยปากเองและไม่เอ่ยปากโบ๊ทเนี่ยไม่คิดว่าจะต้องพาไปหรือไม่ต้องพาไปโบ๊ทไม่มีความคิดตรงนี้นะคะโบ๊ทก็คุยกับผู้ชายอย่างคนที่คุยแล้วก็ตั้งใจว่าคนนี้แหละคบเป็นแฟนโบ๊ทเริ่มต้นคุยกับเขาเนี่ยไม่ได้ตกลงอะไรกันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะเพราะเราอะคุยกันตั้งแต่แชทออนไลน์แล้วว่าเราอะหาคนคบเป็นแฟนนะคะเวลาเจอกันจริงๆเนี่ยคือคุยกันก่อนที่จะเจอว่าฉันจะพาเธอไปหาพ่อแม่หรือผู้ชายเป็นคนถามเองว่าจะให้ไปหาพ่อแม่เลยไหมอย่างเงี้ยก็มีสองแบบนะอย่างคนที่เป็นนักบินเนี่ยโป๊จำไม่ได้อะว่าโป๊เป็นคนชวนหรือเขาเป็นคนชวนโป๊จำได้ว่าโป๊พาไปที่บ้านแต่โป๊บอกที่บ้านของโป๊ไว้ว่าคนเนี้ยยังไม่แน่ไม่นอนนะคุยคุยอยู่พ่อแม่โป๊ก็โอเคก็ให้ไปเจอรู้จักกันไว้ว่าคุยกับคนนี้อยู่นะส่วนผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาในการที่จะไปเจอพ่อแม่คือคนนี้โบจำไม่ได้เลยว่าโบเป็นคนเอ่ยปากเองหรือเขาเป็นคนเอ่ยปากนะแล้วก็เลิกกันไปจำได้แต่ว่าตอนที่เลิกกันไปแล้วแล้วมีมิสเตอร์เนี่ยแหละโบก็บอกพ่อแม่ว่าจะพามาเจอนะคนนี้แน่นอนไม่ใช่คนเก่าที่พามาคราวที่แล้วนะพ่อโบว่าเขาถามไงคนไหน <laughs> บอกไม่ใช่คนเก่าคนเก่าไปแล้วคนนี้คนใหม่แล้วก็มีคนที่ไม่โอเคโอ๊ตเนี่ยพิจารณาเองแล้วก็โอ๊ตก็รู้สึกด้วยตัวเองว่าคนนี้ยังไม่อยากพาไปเจอพ่อแม่ถ้าผู้ชายเป็นคนเอ่ยปากไม่มีนะของโอ๊ตไม่มีนะผู้ชายที่โอ๊ตยังไม่อยากให้ไปเจอพ่อแม่เนี่ยไม่มีใครเอ่ยปากหรอกนะเขาก็ไม่ได้จริงจังกับโอ๊ตไงเขาก็ไม่เอ่ยปากเหมือนกันโอ๊ตเนี่ยรู้สึกด้วยตัวเองว่าคนนี้ยังไม่อยากให้เจอกับพ่อแม่เพราะว่ายังไม่รู้สึกว่าจะโอเคหรือไม่โอเค จะคบหรือไม่คบ คือตัวโบ๊ทก็ยังรู้สึกตรงนั้นก็โบ๊ทก็จะไม่พูดถึงการไปเจอพ่อแม่เลย ยกเว้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงโบ๊ทอะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่จริงจังโบ๊ทก็เลยเอาพ่อแม่เนี่ยขึ้นมาเป็นหัวข้อให้เขาปฏิเสธแล้วเขาก็ปฏิเสธจริงๆโบ๊ทก็ยังนึกอยู่ว่าถ้าเขาตกลงไปหาจริงๆเราจะทำยังไง <laughs> เพราะเราไม่อยากที่จะคบกับเขาต่อไปแล้วนะคะแต่เขาปฏิเสธจริงๆโบ๊ทบอกเขาไปว่าถ้าอยู่จริงจังกับไอเนี่ยอยู่ไปคุยกับพ่อแม่ไอไหมล่ะเขาปฏิเสธเลยไงอันนี้ก็เป็นตามคาดไว้นะคะ <laughs> เอาพ่อแม่ขึ้นมาเป็นประเด็นให้เขาปฏิเสธเพราะเราก็ไม่ต้องการที่จะต่อกับเขานะคะส่วนมิสเตอร์เนี่ยคนที่ได้มาเนี่ยมิสเตอร์เนี่ยคุยกับโบ๊ทตั้งแต่ครั้งแรกที่ยังไม่ได้เจอกันนะครั้งแรกเลยก่อนจะเจอกันมิสเตอร์บอกว่า I ไปหา you เนี่ยจะให้ไปคุยกับพ่อแม่เรื่องแต่งงานเลยไหมอันนี้คือปีแรกนะโบ๊ทบอกว่าจะพาไปเจอพ่อแม่แต่ยังไม่ต้องคุยเรื่องแต่งงานไปรู้จักเฉยๆเรื่องแต่งงานเนี่ยเอาไว้ค่อยคุยตอนปีที่2อยู่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันอันนี้โป๊เป็นคนพูดเองนะมิสเตอร์ก็โอเคนะมิสเตอร์เป็นคนถามทุกสิ่งอย่างเขาจริงจังอ่ะเขาก็แสดงความจริงจังและจริงใจไงว่าเขาอะพร้อมนะจะไปคุยกับพ่อแม่เรื่องแต่งงานนะกับคนที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ยพูดถึงครอบครัวเราต้องการไปเจอพ่อแม่เราแต่อย่างใดหลายคนน่ะโบ๊ทอะเห็นมาคุยมานะแล้วก็มีมาปรึกษาด้วยคบกันมา 3-4 ปีไม่เคยอยากจะไปรู้จักครอบครัวก็มีนะแล้วพอให้ไปถามไปคุยก็เลิกกันเพราะว่าผู้ชายไม่ได้คิดจะจริงจังกับหลายคนนะผู้ชายเนี่ยเสนอเลยฉันขอไปนอนบ้านเธอฉันขอไปรู้จักพ่อแม่เธอแต่ไม่ใช่ผู้ชายที่ต้องการจะจริงจังนะผู้ชายที่ไม่อยากจ่ายค่าที่พักอยากจะประหยัดแล้วก็ไปอยู่กับบ้านผู้หญิงอยู่กินกับบ้านผู้หญิง <laughs> แล้วก็มีอะไรกับผู้หญิงด้วยนะอันนั้นก็แล้วแต่นะแล้วแต่เรื่องส่วนตัวของใครของมันไปฟังมาแบบนี้ก็มีนะโบ๊ทพูดไปพูดมาโบ๊ทชักงงกับคำพูดของตัวเอง <laughs> จุดประสงค์ก็คือจะบอกว่าจะพาไปเจอพ่อแม่และครอบครัวเมื่อไหร่นะคะก็อยู่ที่ตัวของคุณเลยตัดสินใจเองเลยนะคะและเมื่อพาไปเนี่ยนะคุณจะพาไปแค่ให้พ่อแม่รู้จักไว้ว่าตอนเนี้ยหนูคุยกับคนนี้ติดต่อคนนี้อยู่นะแต่จะไปต่อยาวแค่ไหนไม่รู้นะหรือบางคนตั้งใจเอาไว้ด้วยตัวเองว่าฉันจะไม่พาผู้ชายไปแนะนำให้ที่บ้านเลยจนกว่าฉันจะแน่ใจว่าคนนี้แหละที่ฉันเลือกจะใช้ชีวิตร่วมกันก็มีนะแม้ผู้ชายจะขอฉันอยากไปเจอพ่อแม่เธอเราก็จะมีทางออกของเราอ่ะเพราะเรายังไม่โอเคกับเขาเรายังไม่อยากให้ไปเจอก็มีทางออกของแต่ละคนไปนะสรุปอีกทีนึงนะคะจะพาไปเจอเมื่อไหร่ก็อยู่ที่ดุลพินิจ ของคุณแต่ละคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีอะไรมาพูดคุย ให้โบช่วยคิด จะให้โบเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ได้นะคะ <laughs> ยินดีค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ